สวัสดีทุกคนนะครับ มาเจอกับผมสแตมนะฮะเหมือนเดิม ไม่ได้ทำไป นานเลยนะครับ ช่วงนี้ติดปิดต้นฉบับอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูวิดีโอกันสักนิดนึงละกันนะฮะของ CNBC ก็เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์เนี่ยของ CNBC นะครับ เอาเนื้อหามาเปิดดูเรื่อยๆว่าเขาเปิด เรื่องอะไรบ้าง เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับ จากเนี้ยที่CNBC เอาทำสกู๊ปมาลงนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้อหาของ ที่ฝั่งอเมริกานะมันจะมีบางอันที่มันเป็นแบบระดับ global นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้คือ where inflation is worse in the US ก็คือ เงินเฟ้อนะครับ ตรงไหนเนี่ยที่มันแย่สุดในอเมริกาดูกันจึง ชึบ
Americans moved around a lot over the past 2 years.
วิดีโอมันก็จะเป็นแบบ
Many have generally gone either south or west.
นะ
And those destinations also happen to have the highest inflation rates in the U.S.
ตัด ไปตัดมาไม่ค่อยมี ภาพ footage จริงเท่าไหร่ footage จริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ย
Story of inflation
ที่คนเขามา
is more a story about hotbed migration destinations and how that changed during the pandemic.
คุยให้ ฟังนะครับเกิดอะไร ขึ้น นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆก็คือ
Phoenix, Atlanta, and Tampa are among the metro
เห็นบ้านไหมบ้านของ คนอเมริกัน นะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ
region.
And how that changed
ปั๊บแม้ว่ามันจะขนาดจะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เมืองเนี่ยตัวเมืองมันก็จะมีถนนก็จะแบบ ดูดีว่ะ ซึ่งมันจะมีบางคลิปวิดีโอเนี่ยพูดถึงว่า เฮ้ยถนนพวกนี้จริงๆมันดูดีแค่ช่วง20ปีแรกเท่านั้นแหละนะแล้วก็ในช่วงปีหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเกิดปัญหาแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเอา คลิปพวกนั้นนะเดี๋ยวเอามาพูดให้ฟังทีหลังนะฮะ สังเกตดูว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีรถหมดนะครับ
during the pandemic.
Phoenix, Atlanta, and Tampa are among the metro regions seeing
กราฟนี้คืออะไรกราฟนี้ก็คือ inflation กับ migration migration คืออะไร migration คือการย้ายถิ่นฐานนะครับinflation ก็คือ อัตราเงินที่มันเฟ้อขึ้นนะครับซึ่งในที่เนี้ยเขาจะพูดถึง3เมืองก็คือ Atlanta Georgia นะฮะ Phoenix Arizona แล้วก็ Tampa Florida นะครับซึ่ง ถ้าดูตรงเนี้ย <coughs> จะเห็นว่า San Francisco เนี่ย inflation rate นะครับ inflation rate 5% นะ ก็คือเงินเฟ้อประมาณ 5% นะครับแต่ว่าอัตราประชากรเนี่ยที่ย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยน้อยลงเห็นไหมคนเข้ามาอยู่ซานฟรานน้อยลงด้วยค่าครองชีพมันสูงอยู่แล้วด้วยนะครับก่อนหน้านี้ค่าครองชีพมันสูงอยู่แล้ว LA ค่าครองชีพมันก็ สูงอยู่แล้วคนย้ายถิ่นฐานเข้ามาน้อยลงแต่เงินก็ดันเฟ้ออีกนะฮะเฟ้อ 8% นะครับซึ่งไอ้เส้น regression ตรงเนี้ยมันบอกว่า เนี่ยเฮ้ยฝั่งนี้มีคนย้ายถิ่นฐานเข้ามาเยอะนะแต่ว่า เงินเฟ้อตามไปด้วยนะครับเงินเฟ้อตามไปด้วยซึ่ง ตรงฝั่งนี้ก็จะมีเมืองอื่นอีกอย่างดัลลัสเท็กซัสใช่ไหมฮูสตันเท็กซัสฟิลาเดลเฟียนะฮะไมอามี่ฟลอริดาอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาพูดแค่ 3 เมือง
Both hot inflation
One of the hotspots
นี่ก็คือแอตแลนตาจอร์เจียนะครับ
in terms of inflation in the country is because people are moving into Atlanta.
Complete strangers.
เขาพูดไปเรื่อยๆว่าคนเนี่ยย้ายมาเข้าเมืองมา
We saw right away that inflation was highest in Phoenix and lowest in San Francisco.
ทำให้เกิด inflation ด้วย
Nationally, the Consumer Price Index
Consumer Price Index อันนี้เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอแบบอธิบายแยกอันเลยดีกว่าว่า CPI จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่CPI ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมานะครับใน all items เนี่ยในตะกร้าของที่เขาเอามาดูว่าราคามันเพิ่มหรือมันลดขนาดไหนนะครับ ก็คือตอนนี้ตั้งแต่เดือน April ปี 2018 นะครับ มาถึงช่วง April ปี 2020เนี่ยมันลดลงมาเห็นไหมช่วงนี้คือช่วงpandemic ถูกป่ะ pandemic แล้วก็หลัง pandemic เนี่ยของทุกอย่าง โอ้โห เฟ้อขึ้นนะครับ ไปถึงประมาณ 8%
rose by 8.3%.
Now, once people get here, you find, wow, this inflation is so high compared to where they moved from.
โอ้ แอตแลนตาไม่เคยไปเลย
It's important as ever to pay attention to
คนก็ย้ายเข้ามา ซึ่งไอ้วิดีโอของ
how migration is impacting things like inflation.
CNBC เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น แบบ สคริปต์พูดอะไร ไปก็จะหา
Here's where inflation is burning red hot
footage มาแล้วก็ ตัดชึบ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 
and how migration
Where inflation is the worst in the US นะครับ ก็คือเงินที่ไหนมันเฟ้อแย่ที่สุดใน
across the country
อเมริกาเนี่ย
affected it.
ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็คือการย้ายถิ่นฐานด้วย
Many Americans relocated
แล้วการย้ายถิ่นฐานเนี่ยก็ไป effect ให้เกิด inflation inflation ก็ทำให้เกิดการย้ายถิ่นฐาน มันก็เลยเกิดการ move ไป move มานะของ
from expensive coastal cities to more affordable urban areas, according to the real estate broker Redfin.
คนในอเมริกา ไปหาที่ ที่มัน อยู่ได้เงินเดือนเท่าเดิมก็อาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเนี่ยปกติเวลาที่เราเจออะไรแบบนี้นะครับเจออะไรแบบนี้ for sale Redfin ผมก็จะสงสัยว่า Redfin คืออะไรวะ เราก็จะไปเปิด Trading View นะฮะปั๊บ แล้วก็มาหาว่า Redfin คืออะไรหนอนี่ก็ Redfin Corporation ใช่ไหมโอเค ในตลาด NASDAQ ครับภาพรวมเป็นยังไงข่าวไอเดียการเงินกดเข้าไปดูหน่อยสิ มูลค่าตามตลาดก็คือ1 billion บริษัทนี้ประมาณ1 billion USD นะครับ แล้วก็earning calls ถัดไปคือวันที่ 4 สิงหานะครับ ติดลบประมาณ 0.59 USD EPS ติดลบอยู่แสดงว่าบริษัทขาดทุนเนาะโอเคมี projection ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้น อยากรู้ว่ามันทำอะไรเพิ่มเติมก็ไปหาอ่านต่อได้นะครับมีภาพรวมให้ดูนะ บริษัททำอะไร มีไหมโปรไฟล์บริษัท การพัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ ก็คือจริงๆ แล้วมันน่าจะเป็นบริษัทที่วิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับว่าเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเนี่ยที่ตรงนี้นี่นี่นี่อสังหาริมทรัพย์เป็นยังไง ซึ่งในอเมริกาเนี่ยมันร้อนแรงมาก เรากลับไปดูของเราต่อ
However, this kind of inflation migration trend seems new.
2021, where we started to see an acceleration of migration driven by the pandemic into these hot places like Tampa and Phoenix and Atlanta,
อือฮึ
where we really started to see the relationship expand
America most popular housing markets have an inflation problem.
and pull out, where the hot migration destinations are driving the big increases in inflation.
เขาบอกว่า the hot migration ก็คือมีการอัตราการย้ายถิ่นฐานเนี่ยมันไปทำให้พื้นที่นั้นๆน่ะมันเกิด inflation ด้วยนะจ๊ะ
According to Redfin's analysis, Phoenix has the highest inflation rate
คือฟินิกซ์เนี่ยเป็นเมืองที่ตอนแรกที่จะไปอเมริกาผมเกือบจะได้ไปอยู่ฟินิกซ์แหละนะอยู่ในแอริโซนานะครับ ซึ่งเมืองมันก็ดู
of any U.S.
พัฒนา ดีอะ
metro area.
คล้ายๆกับ
Prices spiked 10.9%
คล้ายๆ น่าจะคล้ายๆกับ LA สมัยก่อนนะครับ Phoenix price spike 10.9 อ่ะตะกี้จำได้ไหม CPI ตะกร้า CPI มันเพิ่มแค่ 8.3%แต่ว่าของ Phoenix เนี่ย ราคาของมันเพิ่ม
in the first quarter of 2022.
ยี่ไอ้ ตั้ง 10.9% เกือบ 11%
Plus, Phoenix was one of the most popular places to move to, second only to beachy
นี่อันนี้เป็นไมอามี่
Miami, Florida, according to Redfin.
ไมอามี่นี่คือ ที่หนึ่งเลย
Housing is definitely a large component that is driving that.
ที่คน ย้ายไป
Housing costs in Phoenix as of the first quarter are about 12% growth right now.
น่าสังเกตดู บ้านของคนใน ฟินิกซ์เนี่ย ปั๊บบ้านจะหลังใหญ่เห็นไหมแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำเพราะมันร้อนมากนะครับที่ฟินิกซ์
Most people in Phoenix that are homeowners are watching the home price inflation
ถนนสวยเว้ย แต่ฟินิกซ์เนี่ย ถ้าไม่ใช่อยู่ในเมืองเนี่ย สีเขียวสีเขียวของ
<laughs> with a great deal of enjoyment.
ต้นไม้มันจะค่อนข้างน้อย นะครับเนี่ยสังเกตดูไหมบ้านของคนอเมริกันที่มันสร้างใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ต้นไม้มันจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับแล้วก็รอวันโตถูกไหมทีเนี้ยมันจะทำให้เกิดปัญหาความร้อนครับ ในเมืองด้วย
Essentially, home prices are
Hot housing market like Atlanta's.
We have a lot of people moving in.
จอร์เจียแอตแลนตา
That's definitely
Metropolis
แอตแลนตา has second highest inflation rate ที่ 10.6% ก็โห
also happened to be the 10th most popular migration destination.
เยอะเหมือนกันนะ คนก็ชอบย้ายฟินิกซ์อะ
People have more work flex compared to it's still much.
แทมปา
Highest inflation
ส่วนแทมปานี่ 9.9 แทมปานี่อยู่ที่
rate at 9.9%, and as being the third most popular migration destination.
ฟลอริดา
Meanwhile, the city that saw the most people moving away
ซานฟรานซิสโกนี่คน ออก จากเมืองเยอะนะ
was San Francisco.
Has the most people looking to move elsewhere.
And San Francisco had the lowest inflation rate in Redfin's analysis at 5.2%.
คนอยากจะย้ายออก มี inflation 5.2% ก็เหมือน
We know a lot of people that we've been tracking throughout the pandemic have been leaving places like the Bay Area and been moving and pouring into these hot migration destinations throughout the pandemic.
กราฟที่เราดูไปแล้วตอนแรก
The New York City area had the second lowest inflation rate at 5.4%
อือฮึ นิวยอร์กซิตี้ นี่ 5.4% inflation
and saw the third most migration away.
And keep in mind, this is price change, not price level. So we're not saying it's less expensive to live in New York. It's just that their current inflation rate's a little bit lower.
เดี๋ยวนี้อะไรก็เปลี่ยนไป เขียนตาอย่างเดียวก็พอห้องเรียนทั้งห้องก็เหลืออยู่
เจอวิดีโอแพตตี้
แค่นี้เองค่ะ
oh no
แต่โฟมล้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะคะ
ตี้
ต้องดรมนตรีเท่านั้นเนื้อโฟมหนานุ่มฟู
ทำไมเธอมาขัดจังหวะฉัน
ช่วยลดความมันป้องกันสิว
เราต้องใช้
ดรมนตรีลดความมันเพิ่มความสวย
YouTube Premium ไหมเนี่ย
คุณอาจคิดไม่ถึงว่ารสชาติของอาหารมื้อเล็กๆ
สองอันเลยเหรอ อ๋อ
จะสร้างมิตรภาพที่งดงาม
Measure inflation as the percentage change of the price index, the consumer price index.
ต่อมาเรื่อง measuring prices นะครับ
So that is a basket of representative goods that people consume. And
เขาบอกว่า CPI เนี่ยเป็นตะกร้าของสิ่งที่มันมีตะกร้าอันหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ของใส่เข้าไปในตะกร้านั้น แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยในตะกร้าเนี่ย มีของอย่างเช่น สมมตินะน้ำมันกาแฟน้ำมันพืชน้ำมันปาล์ม เอาอะไรดีอะข้าวสาร ถั่วเหลืองถั่วดำถั่วและอะไรทั้งหลายที่คนบริโภคนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันเพิ่มราคามันเพิ่มเท่าไหร่
Housing accounts for
Housing เนี่ย makes up nearly one third of the basket of the CPI inflation ก็คือในนั้นน่ะส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก บ้านนะครับราคาบ้านเนี่ยกินไปแล้วประมาณ1ใน3ของ CPI
1/3 of that basket.
ที่เรามาวัดนะครับ
The Consumer Price Index, the CPI, is a measure of the average change over time in the prices paid by consumers, according to the Bureau of Labor Statistics.
นี่ มันทำวิดีโอดีเว้ย
That basket of stuff is developed from information provided by families and
ในตะกร้าก็จะมี food and beverage housing apparel apparel คือเครื่องแต่งกายเนาะ transportation นะครับ medical care recreation educational and communication ก็ other goods and service อันที่น่าสนใจก็คือราคาบ้านเนี่ย กับ อะไรนะ education ถ้าใครมีครอบครัวนะครับ ราคาบ้านกับค่าเล่าเรียนเนี่ยมันกิน ส่วนใหญ่นะครับมันกินเป็นส่วนใหญ่เบิ่มเลยนะฮะของ ตะกร้า CPI ซึ่ง จริงๆแล้วบางทีมันก็ เกิดปัญหาอะไรบางอย่างนะในระบบของอเมริกาที่เขาเรียกว่า student debt นะฮะ นอกจากไอ้ CPI ตรงเนี้ย inflation จะเพิ่มด้วยแล้วนะครับ นักเรียนนักศึกษาทั้งหลายที่พยายามจะไปเรียนในมหาลัยเนี่ยก็จะมีหนี้สินนะเกิดหนี้สิน หนี้กู้ยืมเรียนคล้ายๆกยศบ้านเรานะครับค่อนข้างสูงมาก เป็นอีกปัญหา
individuals on what they actually bought. But the price
Of all sorts of goods and services that we collect data from every month, and about 75, around a million, for all price change.
The CPI represents the average weighted prices of goods across the country.
อือฮึ
Regional CPI measures have their own unique weighted baskets of prices, just
เขาบอกว่า regional คือแล้วแต่บางพื้นที่เนี่ยมันก็จะมี การ weight CPI หรือว่าการให้น้ำหนักของสิ่งต่างๆเนี่ยในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
Slightly different weights, and that variation depends on the region.
Can be different from place to place. Now, our data shows that there's substantial inflation in every area of the country, a little bit less in the Northeast, a little bit more in the South and West.
อือฮึ ที่เลย ทุกที่เงินเฟ้อหมด
The first place to look is sort of the weight of gasoline and also just the shelter or rental costs, because that's where we see the most variation.
แก๊สโซลีนเพิ่ม
In the most recent 12-month period, gas prices in Phoenix are up over
ราคาน้ำมันขึ้นเรื่อยๆเนาะ ของไทยนี่ เพิ่งดู ราคาที่สิงคโปร์ Arizona gas prices close in on record high โอ้ ของไทยนี่น่าจะ
40%.
record high ไปแล้ว
People buy a lot of cars. Some people buy used cars. Prices of both of those have really increased nationally, but also here in Phoenix, that's been a big driver.
คือใน อเมริกาเนี่ย รถเป็นสิ่ง จำเป็นนะครับ
People feel the pain at the pump.
มันไม่เหมือนกับอยู่ในกรุงเทพเมืองเล็กๆ
The gas price increase, that will increase the cost of many other things.
ก็นั่ง BTS ได้อะไรเงี้ย
And that's why you can see the food price and
พอราคาแก๊สแก๊สในนี้คือแก๊สโซลีนใช่ไหมแก๊สโซลีนมันขึ้นเนี่ยโลจิสติกมันก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้ของต่างที่ไปขายเนี่ยที่ต้องถูกขนส่งเนี่ยมันก็ราคาเพิ่มขึ้นด้วย
overall other services. So that definitely affects the cost of living.
อือฮึมันไป affect cost of living นี่อันนี้ก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นบ้านที่เขาเรียกอะไรสร้างมาสักพักหนึ่งละจะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้น
Even though the national housing market
ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ปัญหาคนที่มีเงินมาก่อนได้ซื้อบ้านมาก่อนนะครับมันทำให้พื้นที่แถวนั้นอะอากาศไม่ได้ร้อนมาก แต่ถ้าหากว่ามันจะเป็นแบบบ้านอันก่อนนั้นเนี่ยที่ให้ดูอยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนแถวไหนวะชึบชึบที่มันเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิด hotspot นะอาริโซนามันก็จะเกิด hotspot ด้วย hotspot ก็คือไม่ใช่ที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะไอ้ hotspot ก็คือตำแหน่งที่เมืองที่ต้นไม้มันน้อยทำให้เกิดปัญหานะครับความร้อน <coughs> ไปต่อ
thanks in part to pandemic-fueled remote work.
Remote work
I think there's
is enabling Americans to move to more affordable cities ก็คือ
a long-term
เวลาที่เรา ทำงาน แบบรีโมทใช่
migration in the U.S.
ไหม
towards sort of the Sun Belt, towards the South and West, away from the Northeast.
ทำงาน รีโมทก็คือทำงานแบบจากที่บ้าน
And
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าออฟฟิศก็ได้ คนก็เลย move ออกไปหาเมืองที่ค่าครองชีพ มันต่ำกว่า
I think that's probably continuing.
Homes are becoming less affordable more quickly in the Sun Belt metros than in coastal areas.
อือฮึ
Does that affect migration? I don't know. It hadn't seemed to as of this point.
Sun Belt Metro
That affect
ใช่ไหม
In the Sun Belt
Sun Belt อะไร
migration?
metros than in coastal areas.
Sun Belt Metro คือตรงไหนวะเดี๋ยวค่อยหา
Does that affect
Both inflation and the Fed is conducting markets
Adjustable rate mortgage demand surges to 14-year high as home buyers try to afford this pricey spring market. ลองเอา 2022 นะฮะ ลบ 14 ดูนะครับ ก็จะเห็นเลขคือ2008 ใช่ไหม 2008 เนี่ยมันเกิดปัญหา subprime crisis ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดจากหนี้จดจำนองบ้านนะครับ ที่เป็นส่วนใหญ่นะ ปัญหาหนี้จดจำนองเนี่ย ก็คือเวลาที่เราไปกู้ซื้อบ้านใช่ไหมเราก็ต้องจดจำนองบ้านบ้านไปเข้าธนาคาร <coughs> เราก็กู้เงินธนาคารมานะครับ เพื่อเอาไปจ่ายให้กับคนที่สร้างบ้านหรือว่าคนที่เราซื้อบ้านต่อตอนนี้ตลาดของอเมริกาตลาดบ้านเนี่ยมันบูมมาก บูมแบบจะบูมอะไรขนาดนี้นะฮะ ก็เลยคิดว่าตอนนี้อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่อง subprime
A little bit, right?
นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นระเบิด
But specifically how the
แบบคราวที่แล้วป่ะนะ
Atlanta housing market
Of moving to relatively affordable areas may eventually diminish.
The cost of living might be really affordable to someone who's moving into the area, but for an existing resident who is already there,
พยายามย้ายไปอยู่ในที่ ที่
they might be feeling more of the pains
หา
if they haven't had as strong income gains and they are still facing higher prices.
เขาเรียกอะไร affordable มากขึ้น แต่ก็จะทำให้ inflation spot นั้นอ่ะมันสูงขึ้นด้วย
That's why wages are the key component that ties this together.
เนี่ยสุดยอดไปเลย ก็คือตอนนี้มันมี labor shortage อยู่นะครับ labor shortage ในแทบจะทุกที่อ่ะในไทยก็มี labor shortage อยู่เหมือนกัน
Especially for locals.
Locals are simply priced out and they have to either move much further out or to a place like Dallas instead, where it's relatively more affordable.
As your wage and your salary cannot increase and keep up with the pace of inflation, your purchasing power will be hurt.
เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าในขณะที่ your wage หรือว่าค่าจ้างคุณอ่ะมันเพิ่มขึ้นไม่ทัน inflation ถ้ามันเพิ่มไม่ทัน inflation เนี่ยแสดงว่า your purchasing power เนี่ยมันต้องลดลงนะมันเกิดปัญหาแน่นอน
Wage increases nationally were 5%.
Wages increase year over year national ประมาณ
Phoenix wages were up
5% นะครับ 5% นิวยอร์กเนี่ยกับซานฟรานซิสโกเนี่ย inflation ต่ำสุด 5% นิดๆแหละถูกป่ะแสดงว่าเราอ่ะโดนกัดกิน purchasing power ชัวร์ Phoenix เนี่ยเพิ่ม 6.4
6.4%.
Phoenix เพิ่ม 6.4 แต่ว่ามี inflation อยู่ที่ 10 จุดเท่าไหร่นะ 10.9 ว่าเมื่อกี้ เยอะมาก
Now that's, of course, not really keeping up with inflation.
People will be
In these hot migration destinations. What do we need to do to address that? Raising inflation and
Powell Jeremy Powell นะครับ says the Fed will not hesitate to keep raising rates until inflation comes down. Okay ก็คือธนาคารกลางเนี่ยใช้การเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่อทำให้ inflation ดึง inflation ลงมา
to tame it. Homes. There's also of renters and that are experiencing growth in their rents.
ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ ดูบ้านของต่างประเทศนะ บ้านของต่างประเทศเขาไม่ใช้ไอ้ปูนแบบเรานะ
There's also transportation.
ปูนรู้จักไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้แผ่นอะไร precast precast ไม่ใช้ precast เขาใช้ไม้นะ
And that are experiencing growth in their rent.
ครับ แล้วทำเป็นรูๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เอาไม้ปิดหน้าปิดหลัง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตอกตะปู หรือว่าเราเจาะอะไรสักอย่างเข้าไป มันก็จะเป็นแบบรูโบๆนะฮะ ในบ้านของต่างประเทศก็ประมาณนี้นะครับ
There's also transportation infrastructure are dependent.
There's a lot of
ดูได้เลยว่าบ้านแถวนั้นเนี่ยเพิ่งสร้างใหม่ เป็นโครงการเพิ่งสร้างใหม่ หรือว่าโครงการที่อยู่มานานแล้วจากจำนวนพื้นที่สีเขียว
uncertainty and labor upward pressure, labor shortages.
Help wanted คือ ต้องการ
When you have that kind of churn in the labor market, put on, of course, is at
labor นะฮะ labor shortage ไม่มีอะไรละก็ประมาณนี้ ต้องขอขอบคุณวิดีโอจาก CNBC ด้วยนะครับ โอเค นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ Let us know what you think in the comments below ก็เข้าไปดูได้นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วมีอันอื่นๆอีกก็ไปตามดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ มีอะไรคอมเมนต์ข้างล่างได้ อยากให้ดูคลิปไหนหรือว่าทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ